สวัสดียามบ่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะค่ะมื้อนี้ยามบ่ายบรรยากาศก็ แดด ลมลมตกนะคะเนาะ พามาเยี่ยมชมฟักทองหลังจากที่เฮาอั่นคลุม สาหร่าย คลุมสาหร่าย ไปใน รากในเงาต้นฟักทองนะคะเนาะ เพิ่นก็สิเลื่อยออกไปหาอาหารกินทั้งนอกกันเด้บัดที่นี่เพิ่นใหญ่ล่ะ พุ่น เมื่อแลงนี่ก็สิได้ทำการ ตัดยอดฟักทองออกเลยค่ะเพราะว่าเพิ่นยาวแล้ว พอเขาตัดออก เขาก็สิแตกแขนงออกหลายกว่าเก่าอีก ใบสีเขียวดำ ดำมืดเลยได้ใบเนี่ยใบฟักทองใบใหญ่ๆเนาะค่ะ พุ่นทางพุ่นก็เลื่อยออกไปเรื่อย งามคัก ปลูกครั้งแรกเนาะค่ะเนาะบ่คันได้ฮู้สูตรจักสิเอาเฮ็ดแบบใดก่อนขุดปลูกขุดปลูกเลยค่ะ ว่าแต่เขาสิเกิด เขาก็เกิดพอเบิ่งได้อยู่ งามอยู่มัน ถั่วค่ะ บักถั่วชุดที่สอง มีดอกแล้วค่ะชุดที่สองมีดอก ดอกห่างๆอันใดที่ มีดอกแล้วก็สิมีหน่วยแล้วค่ะชุดแรกเลยค่ะเนี่ยหน่วยชุดแรกของเขา โอ้ยเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะพี่ โอ้ยบ่ได้ย่องเลยค่ะ เขา โอ้ยบอกถั่วสมซื้ออีดีบอกถั่วฝักยาวค่ะ พูดอะ โอ้ยชุดนี้งามค่ะกว่าชุดแรกอีกเนาะค่ะเนาะพูดนะคะ โอ้ยหน่วยยาวงามค่ะตาอ่อนซ้อนค่ะ พี่น้องค่ะ แม่นสองไม้บรรทัดพุ่นเนาะ พุ่น โอ้ยอ่อนซ้อนบอกถั่วฝักยาว ปลูกได้งามคักนี่ค่ะชุดที่สองเขาก็มีประสบการณ์จากชุดแรกแล้วนะคะเนาะเขาปลูกทีโพดอัน อันนี้เขาเฮ็ดหลุมห่างๆแล้วค่ะเนาะ หน่วยของเขาก็สีดกงามยาว ยาวคัก สวยงามอีหลี นี่แหละค่ะ ใบก็ดำปึ๊ดใส่ปุ๋ยบักย่างคักเลยค่ะอันนี้บำรุงบัก พวกนะหน่วยถั่วฝักยาว ตาอ่อนซ้อนขั้นได้เก็บจักเถื่อเนี่ยชุดแรกค่ะ หน่วยชุดแรกของเขาเลยค่ะหน่วยเขาสียาวงามมากเลย ต้นก็ สูงสุดเงียนมือเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นยังสี่เป็นยังสี่ประสบการณ์จาก เขาเริ่ม มีประสบการณ์จากการ ปลูกมาแล้วนะคะโอ้ยหน่วยทางใน ย่านพ่อแม่พี่น้องแหนมบ่เห็นเนาะค่ะเนาะจกออกมาให้เบิ่งค่ะ โอ้ย ป๊าดพี่น้องค่ะ พี่น้อง เนี่ยค่ะมืออยู่นี่เลยค่ะ เดี๋ยว ยาวค่ะอีหลีปุ้ยมันทรงประกวดก็สิได้ มันทรงเขาประกวดก็สิได้ชิงแชมป์ผลละยาวค่ะทั้งยาวทั้งใหญ่บอกถั่วฝักยาวพุ่นนะคะ ปุ้ย สุดหนาสิบ่ยาวคักกว่านี้บ่ค่ะ อุ้ยงามค่ะอีหลีอ่อนซ้อนนะคะเนาะทั้งน้ำทั้งปุ๋ยทั้งทุกอย่างทั้งความใส่ใจหญ้ายุงกับบ่มี ผล ตัดออกให้เรียบ ตัดอ่อนซ้อนค่ะอ่อนซ้อนเนี่ย จ้าจบคลิปนี้ซ้ำนี้แล้วค่ะเนาะเดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งกันไหม ไปพักเที่ยงก่อนสวัสดีค่ะ